สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2568 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นสายทหารนะครับ เลขเด่นตัวเดียว งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลข 6 นะครับ 6 ก็ไปด้านบนทุกท่าน เข้าตำแหน่งหลักหน่วย หวยออก 35631 สำหรับงวดใหม่อาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับ ใบฝั่งทางขวามือ 16 เดือน 9 ปี 2568 เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลข 3 ทุกท่าน คำนวณได้เลข 3 ก็มาลุ้นกันนะครับ 3 จะมาไหม โชคดีจงเป็นของท่าน ต่อมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นแบบ 3 ตัวของแอดระเด่น สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนคำนวณได้ 1 2 3 มีเลข 3 เข้าหลักร้อยนะครับ สำหรับงวดใหม่ อาจารย์คำนวณได้ 3 4 5 นะครับ 3 4 5 เด่นบนแบบ 3 ตัวของแอดระเด่นนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นแบบ 3 ตัวของแอดจีรนันท์ งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์คำนวณได้ 5 6 7 ก็เข้า 2 ตัวเลยนะครับ เลข 5 กับเลข 6 เข้าหลัก 10 กับเข้าหลักหน่วย สำหรับงวดใหม่ อาจารย์คำนวณได้ 4 5 6 นะครับ 4 5 6 ชอบสูตรไหนตามสูตรไหนก็แคปหน้าจอเอานะครับ ไม่ชอบใจก็เลื่อนผ่านได้ อีกใบหนึ่งของอาจารย์นะครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางเด่นบน 110 หน่วย สามารถเก็งด้านล่างได้ด้วย งวดที่ผ่านมาคำนวณได้ 0 1 2 3 ก็มา 2 ตัวนะครับ เลข 1 กับเลข 3 นะครับ เข้าหลักร้อย แล้วก็ลงไปด้านล่าง สำหรับงวดใหม่นะครับ อาจารย์คำนวณได้ 0123 นะครับ ได้เลขเด่นตัวเดิมนะครับ แนวทางของแอดจีรนันท์ มาต่อกันที่แนวทางเด่นด้านบนด้านล่างนะครับ เลขเด่นแบบ 4 ตัวของแอดเจ้านาง อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 1027 นะครับ 1027 แล้วก็จะมีข้อมูลสรุปผลการวิเคราะห์มาให้เป็นแนวทางด้วยนะครับ รวมแล้วก็ 34 ชุดทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางสูตรมัดรวมนะครับ จัดทำข้อมูลโดยแอด Mon ครับ มัดรวมจะได้เป็นแนวทางคู่สลับด้านบน งวดที่ผ่านมาคือใบตรงกลาง แนวทางของอาจารย์เข้าหนึ่งคู่นะครับ 36 ทุกท่าน งวดก่อนหน้านั้นมี 65 งวดที่ออก 865 63 สำหรับงวดใหม่ใบนี้ทุกท่าน สูตรก็อยู่ด้านบนนะครับ คำนวณได้ 134 กับ 278 ครับ มัดรวมกันได้ 12 17 18 32 37 38 แล้วก็ 42 47 48 เจ้าของข้อมูลวางไว้ที่ตำแหน่งคู่หลังทั้งหมดนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางสูตรร้อยบนมาได้หมดนะครับ ทั้ง รสน. หรือว่าคู่สลับบน แนวทางสูตรคำนวณของแอดทะเลใจทุกท่าน งวดที่ผ่านมาก็คือใบด้านบนตรงกลาง แนวทางของแอดทะเลใจมาสองตัวนะครับ 5 กับ 6 ครับ 5 กับ 6 ก็เข้าคู่หลังเลยทุกท่าน หวยออก 356 งวดก่อนหน้านั้นก็มาสองตัว มี 5 กับ 8 นะครับ งวดที่ออก 865 ทางเดินเลขโดยรวมนะครับ 5 งวดหลังสุดนี่เข้าทั้งหมด งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวาสุดนะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 358 ทุกท่าน 358 แนวทางร้อยบนนะครับ มาได้หมด ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดทะเลใจนะครับ ใบนี้เป็นสูตรกำลังวัน งวดที่ผ่านมายังเดินดีต่อเนื่องอยู่ทุกท่าน มี 56 นะครับ ไปด้านบนเข้าตรงๆ ทางเดินเลขโดยรวม 4 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมด แล้วก็ไปด้านบนทั้งหมดทุกท่าน ไปด้านบนทั้ง 4 งวดเลยนะครับ แนวทางงวดใหม่ก็คือใบนี้เลขกำลังวันอังคารนะครับ สูตรวินของอาจารย์คำนวณได้ 0 3 5 6 8 9 ข้อมูลชุด 2 ตัวตามที่เห็นตามนี้เลยนะครับ แนวทางของแอดทะเลใจ ถัดมาจะเป็นแนวทางล่างชุดเต็มนะครับของแอดโจ งวดที่ผ่านมาหลุดไปทุกท่าน ไม่มี 31 ไม่มี 13 3 งวดหลังสุดของอาจารย์หลุดไป 1 เข้า 2 งวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับ แนวทางของอาจารย์คำนวณได้ตามนี้นะครับ แนวทางล่างชุดเต็มของแอดโจ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางต้องมาคู่ล่างนะครับ ของอาจารย์เทพบรรลือ งวดที่ผ่านมาทุกท่านหลุดนะครับ ใบนี้คือแนวทางงวดที่ผ่านมาไม่มี 3113 ใกล้เคียงที่สุดก็เห็นจะเป็น 21 23 แล้วก็ 41 นะครับ แนวทางงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบนี้ทุกท่านต้องมาคู่ล่าง 16 เดือน 9 ปี 2568 แนวทางของอาจารย์เทพบรรลือนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดให้ด้วยใจนะครับ เป็นข้อมูลชุด 2 ตัวมาได้หมดทั้งด้านบนด้านล่าง งวดที่ผ่านมาหลุดไปนะครับ ไม่มี 56 ไม่มี 31 สำหรับงวดใหม่ ใบนี้ทุกท่าน แนวทางของอาจารย์คำนวณได้ก็จะมี 92 22 52 97 27 57 98 28 แล้วก็ 58 นะครับ อาจารย์บอกว่าจับ 2 3 4 ใส่เข้าไปทุกท่าน ใบนี้เป็นแนวทางชุดเต็มนะครับ ต่อมาก็จะเป็นอีกชุดของอาจารย์นะครับ ชุดนี้มี 27 28 57 แล้วก็ 58 จับ 3 กับ 4 ใส่ทุกท่าน แนวทางของแอดให้ด้วยใจ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดศรีสะเกษกันเองนะครับ เป็นข้อมูลมีทั้ง 3 ตัวแล้วก็ 2 ตัวนะครับ 2 ตัวของอาจารย์สามารถเก็งได้หมดทุกท่าน เป็นข้อมูลสูตรใหม่ของอาจารย์นะครับ อีกใบหนึ่งของอาจารย์ก็จะมีทั้ง 3 ตัวแล้วก็ 2 ตัว 3 ตัวนี่มี 384 387 380 แล้วก็ 347 2 ตัวมี 84 87 80 แล้วก็ 47 นะครับ ใบนี้เป็นแนวทางของแอดเอื้อยลา งวดที่ผ่านมาหลุดไปนะครับ ข้อมูลบนของอาจารย์ไม่มี 356 ข้อมูลล่างไม่มี 31 ข้อมูลล่างของอาจารย์คำนวณได้ 56 นี่หลุดไปบนนะครับ หลุดไปบนตรงๆ แนวทางงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้เลข 4 2 ตัวได้ 24 ชุดเดียว 3 ตัวได้ 724 924 524 เด่นล่างคำนวณได้ 7 ชุดล่างมี 72 73 แล้วก็ 74 ทุกท่าน แนวทางของแอดเอื้อยลา มาต่อกันที่แนวทางเสือตกถังพลังเงินดี งวดที่ผ่านมาตัวเด่นของอาจารย์มีเลข 1 นะครับ ลงไปด้านล่าง 2 ตัวก็มี 13 มาเป็นตัวกลับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบน ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้เลข 0 ตัวรองคำนวณได้เลข 1 3 ตัว 2 ตัว จัดไปครับ ใครตามสูตรคำนวณของเสือตกถังพลังเงินดี 16 กันยายน 2568 ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆ ข้อมูลเลยครับ